ไป
ได้ทองแปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้นลุ้นมาแล้วยังไงก็ลุ้นมาเปล่าวะ มาเปล่าวะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมีลุ้น
ยาว
มีลุ้นมีลุ้น
เย่
มีลุ้น
Um, hi.
yes yes yes
I'm Varesa from the Collective of Plenty.
ยังแบบ นี้มันต้องแบบนี้โอ้
I'm a warrior, and I also manage an orchard.
ย อี โคตรดีมา
If you're into food, or if you want to buy fresh fruit by the cartload, or
โคตรดีโคตร ดี
or if you like hero stories, then we should definitely hang out.
โคตรดี มาแล้ว มาแล้วต้อง
I'll show you all the good food around here,
แบบนี้สิวะ
give you the best quality.
เฮ้ย เอายังแถมให้อีก ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ตัวนี้ไม่เกี่ยวแถมสี่ดาวมา โคตรดี โคตรดี
ดีไม่หลุดเลย
ลูน ลูนไม่ลูน เอาเลยดีกว่า ทอง ทอง ทองมาอุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
อ๋อ
ลุ้นลุ้น
เอาว่า
ลุ้นลุ้นคุณรู้ลุ้น
เอาไม่นะ
ลุ้นว่ะลุ้นอาวุธประจำตัวด้วย
ใจใจเย็น ใจเย็นค่อยๆกด ว่าสีทองว่าไม่หลุดเลนอย่าหลุดเลน
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด อาวุธประจำตัวไม่หลุด
ไม่หลุด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โกงจัด
ไอดีพี่บอกเลยสุดยอดเลยตอนนี้ไม่หลุดเลทว่ะ
โกงจัดไม่หลุดเลนด้วย